สวัสดีค่ะ พี่ตุนสวัสดีหน่อยลูก ตุน ตุนเอ้ย ซึมค่ะนางซึมค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ฉีดยาแก้เข็บ ฉีดยาคุ้มให้พร้อม ก็เลยมานั่งอ้อนแม่นะคะ เอามาลูกเห็บลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าเอาให้ เดี๋ยวเข้าหู ห้อยยาแล้วแล้วค่ะ อุ้ย เกือบ <laughs> เกือบยางงาม ห้อยยาแล้วก็มานอนเล่นอยู่เปนะคะ หลังบ้าน ว่างมากไม่มีอะไรทำ แต่ว่า ผงซักฟอกก็ยังขายอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ไม่ได้ไปส่งเองนะคะ ให้ลูกน้องไปส่งให้เพราะว่า ช่วงนี้โควิดนะคะ เอ็มก็เลยบ่ไปนะคะให้ลูกน้องไปส่งใครที่จะสั่งก็สั่งได้นะคะ สั่งได้ตลอดนะคะ เพราะว่าขายตลอด นะคะ ออเดอร์ก็มีมาตลอดนะคะ โควิดทำชีวิตเปลี่ยน เนาะ คิดฮอดเวทีเราอยากขึ้นร้องเพลงเราอยากขึ้นเวทีแล้ว คิดฮอดพี่น้องแล้ว คิดฮอดกันบ่น้อ สั่งมาได้นะคะผงซักฟอกเอมค่ะ ขายอยู่นะคะ ส่งทุกวันค่ะ เพียงแต่ติดโควิดก็เลยไม่ได้ไปเองค่ะ นอกจากไปพบตัวแทนลูกค้า เอ้ย ไปพบดีลเลอร์ แล้วก็ตัวแทนค่ะ ไปเอง คิดฮอดเด้อค่ะทุกคน บ๊ายบาย